สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักร้อยสูตรที่ห้านะครับผมนะสูตรที่ห้าจะนำเสนอสูตรเลขดับนะครับใช้หลักร้อยครั้งอ่าสิบครั้งที่สามเท่านั้นนะครับ เลขหลักที่เลขดับนะครับผมใช้หลักสิบครั้งที่สามนะครับ นี่คือสูตร นะครับสูตรที่ห้าเลขดับนะครับ มาดูสถิติตั้งต้นที่จะนำเสนอนะครับหนึ่งพฤศจิก ปีหกสี่นะครับผมนะมาเริ่มกันเลยหนึ่งพฤศจิกนะครับผมนะเก้าเป็นเลขดับนะครับออกศูนย์ สาม เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเก้านะครับผมนะเก้าดับเก้าไม่มา สิบหกพฤศจิกห้านะครับได้เลขห้าเป็นเลขดับออกเจ็ด หก หนึ่งหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขห้านะครับ วันที่หนึ่งธันวาสี่ได้เลขสี่เป็นเลขดับออกสอง ห้า แปดหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาวันที่สิบหกธันวาแปดได้เลขแปดเป็นเลขดับออกสอง สาม ห้าหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มาสามสิบธันวาเจ็ดได้เลขเจ็ดเป็นเลขดับออกศูนย์ หก แปดหลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาสิบเจ็ดมกราคมหกห้านะครับสี่ได้เลขสี่เป็นเลขดับอันนี้คือแนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางเท่านั้นนะครับจะหลุดหรือว่าจะดับอยู่ก็เป็นแค่สถิติเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ